คนสวยเลย
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีปัญหาเวลาออกมาพูดหน้าชั้นเรียนเนี่ยเราไม่รู้จะแสดงตัวยังไงไม่รู้จะวางท่าทางยังไง ผมเชื่อว่าบุคลิกภาพในส่วนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เราจะมาดูตัวอย่างการสาธิตการ แสดงทางด้านบุคลิกภาพหน้าชั้นเรียนกันนะครับ ครับผมต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างบุคลิกภาพในการเดินที่ไม่ถูกต้องนะครับ บุคลิกภาพนี้ไม่เหมาะสมเพราะว่าการเดินเนี่ยใช้การเหวี่ยงแขนมากเกินไปการก้าวขาที่ยาวเกินไปไม่เหมาะสมกับสัดส่วนร่างกายนะครับแล้วก็การเดินที่ก้มหน้า เป็นการเดินที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกวิธี ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างบุคลิกภาพในการเดินที่ถูกวิธีนะครับ การเดินด้วยบุคลิกภาพแบบนี้เป็นการเดินที่เหมาะสมครับเพราะว่าเป็นการเดินที่สำรวมมือแนบชิดติดข้างตัว อาจจะเหวี่ยงแขนอาจจะมีการเก็บมือได้เล็กน้อยนะครับสายตามองตรงไปข้างหน้าก้าวขาอย่างพอดีนะครับ เอาละครับต่อไปนี้คือวิธีการไหว้ที่ไม่เหมาะสมนะครับ การไหว้ที่ไม่เหมาะสมในครั้งนี้การโน้มตัวมากเกินไป สายตามองตรงไปข้างหน้าจริงๆเราไปดูวิธีการไหว้ที่ถูกวิธีกันต่อเลยดีกว่า และนี่ต่างกับการไหว้ในรอบแรกนะครับการไหว้ในครั้งนี้ถูกวิธีการโน้มตัวที่เหมาะสมฝ่ามืออยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ และสายตาไม่ได้มองตรงไปข้างหน้าครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตตัวอย่างการยืนและการทรงตัวที่ไม่เหมาะสมนะครับ การยืนและการทรงตัวที่ไม่เหมาะสมนะครับขาถ่ายเทน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับในสองข้างมือเหวี่ยงไปมานะครับไม่สำรวม ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างการยืนและการทรงตัวที่ถูกวิธีนะครับ การยืนและการทรงตัวที่ถูกวิธีนะครับมือเก็บสำรวมกิริยานะครับ ปลายเท้าเท้าทั้งสองข้างนะครับถ่ายเทน้ำหนักยืนได้เท่ากัน ไม่เหวี่ยงแขนนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับตัวอย่างการพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ผมชื่อเปรมและผมมีนามสกุลว่าพิทักษ์พงศ์และตอนนี้ผมอายุสิบแปด และผมศึกษาอยู่ที โรงเรียนหนองจอกวิทยาคมครับ
นี่คือการพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับ เนื่องจากการใช้คำสันธานในบริบทมากเกินไป การพูดฟังดูซับซ้อนนะครับ ผู้ฟังจะเกิดการรำคาญได้ จะไม่ได้สนใจในการพูดของเรา ต่อไปเราจะไปดูวิธีการ เราจะไปดูการสาธิตตัวอย่างของการพูดที่ถูกต้องนะครับ
สวัสดีครับผมนายเปรมอินทพงศ์ อายุ สิบแปด ปี อยู่โรงเรียนหนองจอกวิทยาคมครับ
ครับ ครับผมตอนนี้เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงตัวอย่างการวางท่าการแสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสมและไม่ถูกที่นะครับ
เอ่อสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัสรานะคะอ่าอยู่โรงเรียน
อ่า
หมีน้อยวิทยาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ทำไมถึงเป็นการวางในการแสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสม เพราะว่าเวลาที่พูดเนี่ย เราควรจะสำรวมในท่ายืนนะครับ จะจะพูดในการแสดงท่าทางที่ถูกต้อง แต่เมื่อกี้เนี่ยมีการ สังเกตได้ว่าจะมีการจับแมสจับเสื้อผ้าเช็คนู่นเช็คนี่นะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะสมและไม่ถูกที่นะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างการแสดงท่าทางที่ถูกที่กันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัสราวิเชียรนะคะ อยู่โรงเรียนหมีน้อยวิทยาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือการแสดงตัวอย่างที่ถูกต้องของการแสดงท่าทางนะครับ มือสำรวมนะครับ เก็บตรงไหนได้ก็เก็บ แล้วก็การพูดนะครับฉะฉานมองตรงไปข้างหน้าไม่วอกแวกครับ ขอบคุณครับ